เอาสิครับโอเคได้ผมฝากกับ Octopath Traveler ฉบับภาคแล้วกันนะครับ เกมนี้ราคา พันแปดร้อย แพงมากๆนะครับ พันร้อยสิบเก้า บาท นี่อะไรวะเนี่ย นี่คือการที่แบบว่าเราจะเลือกว่าเราจะเล่นใครก่อนนั่นเองนะครับ หลายคนถามผมเนื่องจากผมดูว่า ทำไมผมถึงเล่น อ่าโอลิเวก่อนนะครับ คำตอบคือง่ายๆเลยนะครับ สำหรับเกมถ้าคุณเคยเล่น Final Fantasy หรือเดี๋ยวผมให้ไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ผมจำไม่ได้ว่าผมปรับหรือเปล่า
For whom do I wield this blade?
ก็คือเริ่มเป็นโอโดริกไอเซนเบิร์ก ฉายานะครับ ป้อมปราการเหล็กกระดาบผู้ไม่ บอกนะครับ แปดปีก่อนหน้านั้นนะครับ ฝันร้ายที่ยังตามหลอกล่อจนมาถึงวันนี้ ว่าทำไมเมืองนี้ต้องล่มสลายโอ้นี่มันสัตว์
Hell!
ประหลาด หรืออสุรกายวะเนี่ย
Is he man or beast?
ไม่มีใครสู้ได้เลย เชื่อ
He's but one, yet fights like a score!
แต่เขา เก่งมากเลยอ่ะเป็นคนหนึ่งที่แม่งเก่งสู้แม่งเก่งชิบหายเลย อือหือ เชื่อตายอีกรอบนะครับ โอ้ไม่มีทางหรอก นี่ฉายา
God have mercy.
ผู้ ใบกระดองไม่เคยหักนะครับ
That's the unbending blade of Hornburg!
ดาบไม่เคยงอ กระบองไม่เคยหักแห่งฮอนเบิร์ก
Olberic Eisenberg!
โอเบริกไอเซน เบิร์กนั่นเองครับ
You know my name.
กูรู้รู้จัก
And so to business.
กูแล้ว ถ้างั้นนะ ก็ใครต่อไปที่มันต้องมาเจอกับไอ้ปราการเหล็กคนนี้
Who will be the next? <laughs> It's you who'll be dying!
ผมมึงรู้สึกว่ามึงอะ แหละมึงตาย
Look about you!
เราแม่งมีเพียบ
We have the numbers!
มีจำนวนมากเว้ย ล้อมันเล
Enemy reinforcements on the left flank!
ย ทางซ้ายแล้ว เพื่อ
To Sir Olberic's side, men! The Blackguards have had their way for long enough!
เพื่อ จะเซอร์โอเบ ริกครับตอนนี้แบ็กการ์ดตอนนี้ต้องมาจัดการพวกเราบุก
Matters not. We're done.
เชี่ยพวกเรา นี่เสียชีวิตไปแล้วเร็วพวกเราถอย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 ไปจนจุดรวมพล
Sound the retreat! Withdraw to the rallying point!
อ่านี่คือเรื่องที่เกิดแปดปีก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราหวังว่า
Sir Olberic,
ขอโทษนะครับที่
I feared we would be too late.
อาจจะพวกเราอาจจะสายเกิน ไปไม่เป็นไรหรอกไม่มี
Nothing I couldn't handle.
ทางที่เราจัดการได้
Can you hold this position?
งั้นมึงยานตรงนี้หรือเปล่าเป็นค่ายจุดที่ดี มากเลย นะ
You make for His Majesty's camp, sir?
เมืองที่ล่มสลายไปแล้ว คุณต้อง ไปที่ตรงนั้นนะครับ
Just so. Our foe attacked from both flanks.
แน่นอน ว่าศัตรูอาจจะทำได้ทั้งซ้าย ทั้งขวาตอนนี้แน่นอนครับว่าเราไม่
We have no orders from the crown. This
ถ้ามีจากเชื้อพระวงศ์ก็
concerns me.
สิ่งที่กูต้องทำคือกูทำในฐานะแม่ทัพผู้สำคัญ
His Majesty is well guarded, sir.
ตอนนี้คือเขาป้องปกป้องอย่างดีครับท่านพระราชานะครับ แต่ไม่มีลูกนะครับเจ้าชายไม่ดี
Sir Erhard is with I know this.
เซอร์เอ็ดวาร์ดอยู่กับเขากูรู้นะครับ เอ้ยเออหาก
There is no stronger knight in the realm.
คุกไข่ผิด ครับ ไม่มีอัศวิน คนไหนแข็งแกร่ง
Other than yourself, of course, my
เท่ากับ ท่านนะครับ
With Sir Erhart at his side,
เรียบร้อยครับท่านแต่เซอร์เอถาดอยู่ตรงนั้นแล้ว
surely His Majesty is in no danger.
ก็ ชัวร์หรือไม่ว่าท่านกษัตริย์จะไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงหรอก
Perhaps not, but we must be certain.
ไม่ต้องห่วงหรอก กูเชื่อได้เลยพวกเราต้องชัวร์เชื่อได้ว่า เอ่อเอิงหาดจัดการได้แน่นอน
I would know how the battle unfolds. Besides,
ไม่ว่า จะยังไง
word from the king always lifts the men's spirits.
กษัตริย์แล้วก็ แบบอ่ามีความเชื่อถือเอ่ออะไรนะ
As you wish, sir.
เพิ่ม
We will hold this ground.
ความกำ ลังใจ ให้กับทางนี้ได้ได้ครับเราจะยันตรงนี้ให้
Be safe,
ครับ
and may the gods guide your blade.
ขอให้ให้พระเจ้านะครับ กับใบดาบ
And yours, Sir Olberic.
ขอให้ ปลอดภัยแล้วก็โชคดีกับใบดาบขอให้พระเจ้าดีกับใบดาบด้วยนะครับท่านเซอร์โอเบลิก อะไรวะเนี่ยงงเลยอ่ะ โอ้พระเจ้าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมกาดของกษัตริย์ตายหมด
Heavens have mercy. His Majesty's own guard,
เฮ้ยนี่มันกาด
slain to the last man.
คน ใครแม่งทำได้ วะเนี่ย
Could have done such a thing?
โดนฆ่าตายหมดเลยครับกาดของพระราชา
Erhart.
เอฮาร์ด
Where is Erhart?
ไอ ไอเอฮาร์ดอยู่ไหน ตอนนี้เหลือกษัตริย์กับไอเอฮาร์ดแล้วครับ
So, it was
เป็นมึงสินะกษัตริย์อัลเฟรดนะครับ
you.
เออฮาร์ด เงียบครับพุ่มพำทำเพลงครับ
My liege!
ท่าน ท่านพระราชา เออฮาร์ด นี่มันหมายความว่าไงทำไมมึงทำอะไรอย่างนี้ทำไมมึงฆ่ากาดทั้งหมดแล้วมึงกษัตริย์ทั้งไอ้นี่
Erhart, what is the meaning of this?
กูไม่สำคัญอะเสื้อ กษัตริย์ตายแล้วครับ
What?
เมืองล่มสลาย แน่นอนมึงทำอะไรอะ
What have you done?
ทำเชี่ยอะไรของมึง ปิงเอื้อเกือบไม่ทัน
Have you not eyes?
ไม่เห็น หรือไงกษัตริย์ตายแล้วโดยมือของกูและกูจะฆ่ามึงให้
The king is dead by my hand.
What madness?
ตาย มึงบ้าอะไรเนี่ยทำไม มึงทำอะไร
Treachery is this?
อะไรบ้าบออะไรอย่างนี้ เออหัดไม่ตอบ
No madness here.
ไม่มี
Call it treachery.
หรอกแต่เรียกการทรยศอะเลือกได้เลย
I thought you a friend.
บอกไงกูเป็นพี่น้องกับมึงอ่ะกูเป็นเพื่อนมึงอ่ะเป็นพี่น้องที่ร่วมรบเอ้ย
A brother!
Brothers indeed.
พี่ น้องเหรอ
How many times did we cross swords like this in the practice yards?
ยังไง เราไม่ได้ดวล เดือดกันอย่างเงี้ยเมื่อเวลาเราดวลเดือดกันที่เอ่อฝึก กันที่
And how many times have I told you?
สนาม ฝึกนะครับ
I see your every move,
บอกไงกู
your every strike before it falls.
เนี่ยแหละ กูรู้ได้เลยว่ามึงอ่ะไม่มีทางจัดการได้หรอก รู้ได้หรอก
As I see yours.
ได้กูก็อยากเห็นเหมือนกันโอเบลิกนะครับ
Ah, But you've not seen everything.
แต่ตอนนี้แล้วก็กูไม่ เห็น
I saved one trick
เพราะว่ากูสำหรับ
for the day I knew would come.
เก็บเทคนิคไว้สำหรับมึงคนเดียวเลยครับ กูรู้ว่าช่วงนั้นกำลังจะปิ้ง โอ้ย นี่เกิดอะไรกันขึ้นโอ้ยฝันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแปดปีที่ผ่านไปก็หลอกหลอนเหมือนเครโตสนะครับ
Always same dream.
ฆ่าลูกลูกสาวกับแม่ตัวเอง อืม เกิดอะไรขึ้นวะ
Ah, Philip.
เออฟิลิป
What is it?
นี่อะไรอ่ะ
Crivens!
เออ
How did you know it was me, sir?
คุณครับ คุณรู้ได้ไงอ่ะว่าเป็นปอบอะครับ ฟิลิปนี่จะเป็นเด็กน้อยนะครับ เด็กจริงๆนะครับ ส ไปดูน่ารักมาก
One must always be on his guard, even when he rests.
คนที่อยู่ ในอากาศ
Yes, a knight.
แม้ว่าเขาจะนอนพักนั่นคืออัศวิน อืม เออ ไม่ไม่ไม่เอาโอ
No,
เคไม่เป็นอัศวินหรอก
I am no knight.
ที่จริงคน
Just a man with a sword.
ที่ ถือดาบไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอก รู้นึกว่ากูเป็นวิชเชอร์
If you say so, sir.
ถ้าพูดอย่างนั้น แล้วก็
But there's lots of men what carry swords that can't do half of what you do.
ผู้ชายหลายคนนั้นคงจะ ถือดาบแต่หลายคนคงทำอะไรไม่เป็นเลย เหมือนที่คุณได้ทำแน่นอน
Oh, I almost forgot, sir.
โอ้ผมลืมไป ครับ
The headman's looking for you.
ท่านหัวหน้าหมู่บ้านกำลัง
Says he wants a word.
หาท่านนะครับ เขาบอกเลยว่าคือเขาอยากพูดแต่
He didn't say about what.
ผมไม่ได้พูดอะไรอ่ะได้ได้บอกก็เลยว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ไปหาหัวหน้าหมู่บ้านตรงนี้
Tell him I'm on my way.
แหละ
Yes, sir.
ได้เลยครับ
I'll go on ahead and let him know, sir.
ผมจะไป ก่อนนะครับ
He'll be in the square. You know the one.
เขาอาจจะอยู่ในที่ลานฝึกครับ แล้วก็ คุณคงรู้ครับว่าหัวหน้าหมู่บ้านได้เป็นใครนะครับ เรามาอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลนะครับ เป็นอัศวินที่แบบว่า
How many years has it been since Hornburg fell?
ฝึกแล้วโอ้ หลายปีอย่าง นี้ตั้งแต่เมืองฮอนเบิร์กนั้น
My liege lost,
หายไปกษัตริย์ก็ตาย ทั้งเมืองได้หายไปแล้วก็กูก็มานอนนั่งนอนอยู่ที่นี่เนี่ย
my land in ruin. I wandered aimlessly.
กูเดินทาง อย่าง ไม่มีดิ
After a time, I came to this village.
หลังจากมาที่หมู่บ้านแห่งนี้แล้ว ก็ก
Here, I earn my keep as a hired sword,
ู ทำหน้าที่เป็นเหมือนทหารรับจ้าง
hiding behind another man's name,
แล้ว ก็ไม่ได้ใช้ชื่อโอเบริกอีกเลย
defending the villagers from bandit raids,
การป้องกันกับกอง โจรที่หายไปแล้วก็
teaching young men how to handle a blade.
สอนเด็ก
Not a glamorous life, but it puts food on my plate. A man like me knows only the battlefield,
สอน คนในหมู่บ้านให้ เหมือนคนที่รู้เรื่องข้าศึกแต่
worth only as much as the blade at my side
ดาบอันนี้แล้วก็
and the arm that swings it.
ตรงนี้ เรารู้ว่าฉันจะเปี้ยงมันยังไง เหวี่ยงมันยังไงนะครับ
When that blade fails to save my sworn liege,
เมื่อดาบมันไม่สามารถ
what does that make me?
ช่วยพระกษัตริย์ได้ทำไมกูถึงยังมีชีวิตอยู่อีกวะ
For years, I've asked myself that question.
เนี่ย หลายแปดปีที่ผ่านมากูคงถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นแต่
No answer still.
ตอนนี้คำถามคงจะไม่มีหรอกว่าเป็นยังไง
At least, not one I like. One thing I do know
โอ้ ตอนนี้ รู้อย่างเดียว
is that I owe this village a debt.
ว่า
A debt I intend to repay.
ฉันเป็น หนี้กับหมู่บ้านแห่งนี้และฉันจะต้องคงหาทางจ่ายมันสักทางอ่ะเพราะว่าให้ที่พักกับฉันมาโอ
But
เคพอละ
that's enough brooding for one morning.
มึงอย่าบ่น
The headman is waiting.
หัวหน้า หมู่บ้าน รอกูละ แนะนำว่าให้เล่นโอเบริกก่อนผมว่าทำไมเหรอ เพราะว่าเขาดวลเดือดได้นะครับ สามารถฝึกซ้อมก่อนเวลาได้
Uh, Berg, sir.
โอ้สวัสดีครับ Watchman ครับ ท่านเบิร์ก ไอเซนเบิร์กนะครับ ปราการเหล็กนะครับ
Ho there.
ตอนนี้พอโทตอนเช้าครับ ไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นครับเอ่อ
I see.
ดีจริงๆนะครับ ที่ไม่มีครับ ชาวบ้านเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นอาหารแบบไอ้นี่
Hmm?
สองคนตรงนี้ที่จริงปกติคนเดียวไม่ใช่เหรอ สองคนทำไมวะ
Yes.
คืออย่างนี้ครับ หัวหน้าตอนนี้คิดว่าเผื่อไอกองโจรมาตอนเช้าตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ คือพ่อค้าคนหนึ่งกำลังจะโดนนะครับ
Indeed.
เกือบตายในทีเดียว โอ้ ในช่วงเวลาที่อันตรายแล้วก็มึงควรจะฟูกฉันได้ยินว่าหัวหน้า หมู่บ้าน
Just so.
เราฉันอ๋อพูดถึงเรื่องนั้นพอดีเลยครับ ตอนนี้เขาคงอยู่ที่ลานของหมู่บ้านแล้วครับ เอ่อ ขอโทษนะครับ ตอนนี้เราขอเดินต่อแล้วกันนะครับ เดินต่อครับ ตรวจตอนเช้า ก็ดูตัวเกมไม่มีอะไรครับ เรดาร์คนจะบอกว่าสีเขียวนี่คือ story ตรงไหน สีส้มคือ เอ่อ side story อ่า อันนี้คือ save hidden item อันอื่นก็ไม่รู้ดิ exit ออกจากหมู่บ้านคนอื่นมั้ง อ๋อ อันนี้ที่เหลือคือจะเป็นแบบเดินไปหมู่บ้านตรงไหนอะไรยังไง อันนี้ลงนอน อันนี้ไปไหน อืม งั้นกูก็ save ก่อนแล้วกันนะครับ นู่นแหละ ชอบก็กดไลค์ subscribe ไว้ก็ได้ครับ สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีด้วยกันครับ
Hey there!